เดี๋ยวจะมาร้องเพลงให้ฟังก่อนทำงานนะคะ
Before we both took kiss and burn, 'cause that could be the death of us, the death of us. Step back.
ลองต่อค่ะเมื่อกี้ลูกค้า ลูกค้าโทรมา ชื่อพี่พัชรีทองมาศ
Honeymoon Avenue, honeymoon Avenue. Oh baby, cussing like crazy. Can we get back the way where we were? I feel like my heart is stopping. Boom, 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 boom.
มีอีกเพลงหนึ่งคือคือที่ร้องไปเมื่อกี้นี่คือแบบร้องมั่วนะคะ จริงๆอ่านภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยเก่ง พูดก็ไม่ค่อยเก่ง คือได้แต่ทำนองจริงๆ แล้วที่ร้องไปก็มั่วหลายคำมาก ใครที่ร้องเป็นก็น่าจะรู้ว่าร้องผิดแล้วก็ร้องมั่ว <laughs> แต่ไม่เป็นไรเรามีเอ่อมีคนที่เป็นเพื่อนกับพี่โน้ตนะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะที่พี่โน้ตพูดในเดี่ยวอะที่เขาแบบร้องเพลงภาษาอังกฤษได้แต่ทำนองแล้วแต่งเนื้อเองแล้วแบบแต่งชื่อเพลงเองอะไรเงี้ยเราจะยกเขาเป็นไอดอลแล้วเราจะร้องอย่างนั้น ต่อไปเป็นเพลง Tattoo Heart ชอบมากเหมือนกัน จะร้องมั่วเหมือนกันแต่ทำนองโอเคค่ะ Just a moment นะคะลองนี้ก่อน Almost Enough คือตอนนี้ชอบ Ariana Grande กอนเดียหรือ Garden ก็ไม่รู้ ชอบมากแบบเขาร้องเพลงเพอแล้วเขาก็แบบดูเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยเราชอบมาก เดี๋ยวจะทำคลิปวิดีโอ แต่งหน้าแล้วก็แฟชั่น
I like to say we keep this a time. I like to be so my life. It's so dear, just where how to fall and with the light, but with the light. Almost, almost enough. เพลงนี้ไม่น่าจะรอด Just as long as I don't know on your time to hide. I just love ooh, I just love your party, back, your party, your party, back, your party, your party, back, your party. What did I did I so lucky when they had you my back. I don't matter side of Peter and the baby, the baby.
เห็นทีว่าแพลวจะต้องขอหยุดแต่เพียงเท่านี้แล้วนะคะ ดูท่าทางว่าแพลวเนี่ยจะรั่วเข้าไปใหญ่แล้วล่ะค่ะ ยังไงก็อย่าลืมทำงานอย่างสนุกแล้วก็มีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ โอ้โหเอาใหญ่แล้ว โอ้โห